ไปไม่ออกตามความจริงเนี่ยนี่คือกฎหมายทั้งหมดแล้วกูจะเล่นมึง รูเพิร์ตเมอร์ด็อกเจ้าของฟ็อกนิวใหญ่ขนาดไหนอังกฤษแม่งยังโดนปิดเลยสำนักข่าวเลยก็ร้อยกว่าปียังถูกสั่งปิด มันมีกฎหมายอยู่ คุณกฤษณะคุณกล้าหรือเปล่าถึงคุณคุณคุณไม่ต้องกล้าคุณลองเรียกมันประชุมนี้แล้วคุณยื่นกฎชื่อยื่นหลักกฎหมายกฎข้อบังคับต่างๆให้แม่งคนละปึกแล้วบอกมึงเอากลับไปแล้วมึงทำตัวถ้าทำไม่ดีกูเล่นมึง แล้วกูไม่ต้องไปสั่งอะไรมันไม่ต้องไปคุมอะไรมัน มันจะหลบมันจะเบรกตัวมันเองลงไปครึ่งทันทีเลย และไอ้ตัวสำคัญคุณไปเรียกมันประชุมเลยอ่ะไอ้สรพิษไอ้กำหนัดไอ้ทั้งหมดนั่นนะไอ้ตัวเหี้ยๆทั้งหลายแหละนี่ไปเรียกไอ้โจรทรงโจรสากเรียกแม่งมาหมดเลย คุณมีสิทธิ์อ่ะคุณเป็นรัฐมนตรีดูแลสื่อคุณมีสิทธิ์ที่จะทำ ขอความร่วมมือไม่ได้บังคับแล้วคุณจะทำอย่างนี้ให้มันดูไอ้เอาไหม เนี่ยกูเขียนยี่ตอกให้มึงเดินเลยกูเขียน equity ให้มึงเดินเลยอ่ะพวกมึงต้องทำอย่างนี้ ส่วนมึงจะทำไม่ทำนั่นอีกเรื่องนึงคุณต้องเขียนเสือวัวกลัวก่อนแล้วคุณก็จบ ที่คุณทำแบบไม่ทำคุณไม่ทำอะไรเลย กลัวไปหมดทุกเรื่อง ถ้าคุณกลัวงี้คุณอย่ามาเป็นดีกว่านะคุณคุณลาออกไปดีกว่า อย่างว่านะ ผมหลายท่านก็งงกับผมเหมือนกันว่าทำไม ผมจะบอกให้นะรัฐบาลชุดนี้ เป็น Cabinet on Trial คือเป็นคณะรัฐมนตรีซึ่งอยู่บนการทดลอง probation ซึ่งมีสิทธิ์ที่จะถูกฆ่าตายทุกตัว มีสิทธิ์ถูกฆ่าตายทุกตัว แต่รัฐบาลตัวรัฐมนตรีตัวจริงทั้งหมดเนี่ยคือคนเสื้อแดงที่อยู่ทั้งหมดแต่เขายังไม่เอาขึ้นมา ท่านไม่ต้องกลัวครับ ชุดสำรองนี่คือตัวจริงชุดนี้คือชุดสำรอง เขาไม่อยากเอาขึ้นมาให้ถูกฆ่าเรื่องของเรื่องเพราะถ้าเอาเสื้อแดงขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีทั้งคณะเนี่ยมันโดนฆ่าแน่นอนโดนยำเรียกว่าแก้เกมกันหน้ามากกว่านี้เยอะ เอาละครับผมว่า ส่วนส่วนเรื่อง ที่มีคนมาพูดถึงเอ่อไอ้ไอ้ไม้กากไอ้สุเมธท่านอย่าไปซีเรียสกับว่ามาตั้งเป็นกรรมการเลยครับ ผมบอกให้นะ มันลากกันไปลากกันมันมันก็ต้องมีไอ้คนพวกนี้มาเป็นกรรมการแน่นอนแล้วมันไม่มีความหมายเลยอย่างผมนี่อ่ะผมบอกก็ได้ผมเป็นกรรมการที่ปรึกษา ซี พี ด้วยอ่ะ แล้วแล้ว อยู่ดีๆนี่แล้วมันมีความหมายเขาร้อยวันพันปีเคยเรียกผมนะนานจะเรียกผมเป็นสักที เหมือนกันนี่เหมือนกัน คือเอามาเนี่ย แน่นอนเขาก็ต้องเกรงใจข้างบนเอามันมาแล้วเอามันมาเนี่ยดีกว่าไม่เอา ถ้าไปเรียกมันจะเชิญมันมาแล้วมันปฏิเสธเนี่ยน่ากลัว แต่ไปเชิญมันแล้วมันเสือกโง่รับมาเอาไอ้เมฆไอ้เมฆมึงรับมามึงอะโง่ไอ้ไม้กาบหูฟังมันพูดไอ้ยี่นี่ไม่มีกลิ่นเลยแม่งเป็นยาอ่อนเลย ไอ้สองตัวนี้มาเนี่ยเอาควายสองตัวอยู่ในนั้นน่ะ ท่านเชื่อแล้วไม่มีความหมายอะไรเลยแล้วดีด้วย คุณเอาควายสองตัวมามาดูอยู่ในคอกแล้วคุณเดินผ่านเห็นมันทุกวันเนี่ย คุณรู้มันมันจะอึยังไงจะกินอะไรคุณรู้หมดอ่ะ ไม่ดีกว่าเหรอส่วนมันมีมันมันเป็นแค่ตัวสองตัวเนี่ยแล้วมันมีเป็นมันมีประโยชน์หรือไม่ แล้วเลยขนาดนะผมจะบอกไอ้บอเรียกนายกปูไปบอกให้มึงไปลาออกเลยนะ ไม่งั้นกรุงเทพน้ำท่วมนายกปูยังไม่ฟังไอ้บอเลย และไอ้สองตัวนี้มึงมาพูดมึงมาเห่าเหี้ยอะไรเขาไม่ฟังเขาไม่สนใจมึงหรอก แต่พวกเราที่โอ้โหตื่นเต้นกันใหญ่เออเฉยๆสบายเชื่อผม เกมมันมาเล่นกันไม่ไม่ใช่นั่นนะถ้าท่านฟังผมเรื่องไอ้ไอ้ไอ้ตัวปากอ้าที่แม่งออกมาพ่นใหญ่เลยนะว่าดูที่พ่อมันดูทีวีห้าชั่วโมงถ่ายเป็นเรื่องนั่นนะ แม่งจัดฉากทุกเรื่อง ทั้งหมดเวลานี้คือเรื่องการจัดฉากหมดเพื่ออะไรเพื่อสร้างเรตติ้งตัวเองแม่งตีกะว่าตีกลับ และช่องบลูสกายเลยช่องบลูสกายช่อง เอ เอส ที วี เออพูดตรงๆว่าเรื่องนี้ก็จะเดี๋ยวมีคนถามแต่เดี๋ยวผมพูดเลยก็แล้วกันคนถามจะได้อยู่ในคำถามอยู่ในคำถามนึง ท่านเห็น เอ เอส ที วี ที่ผมพูดผมพูดมาเป็นเดือนแล้วนะว่ามันจะมีกลุ่มคนปรากฏดูไปดูมานี่ เอ เอส ที วี นี่กลายเป็นไอ้ไอ้หัวล้านแม่งอยู่ข้างหลัง ไอ้หัวล้านอยู่หลังแล้วหัวล้านอยู่หลังแล้วใครใครอยู่ข้างหลังไอ้หัวล้านก็ไอ้อัปปีมาลากุล กลายเป็นอัปปีมาลากุลแล้วอัปปีมาลากุลใครอยู่ข้างหลังไอ้อัปปีมาลากุลก็กลายเป็นไอ้บอด สรุปแล้ว เอ เอส ที วี นี่ก็คือกลายเป็นของไอ้บอดไปเลย ไอ้บอดแม่งเทคโอเวอร์เองเลยงานนี้แหละปีไปดู แล้วปีแม่งเต้น footwork ตลบตะแลงตลกเงินมาก้อนนึงแล้วแม่งเอาเงินมาใช้ตัวมันก็รวย ไอ้ข้างบนก็ไม่รู้เรื่อง แล้วมันก็จัดฉากหมดทุกเรื่องรวมทั้งไอ้การถ่ายทำการวางเกมนู่นเกมนี่มาจากอัปปีคนเดียวตอนนี้ตอนนี้อัปปีคือตัวการใหญ่เลยในการวางแผนทุกเรื่อง ความเหี้ยของมันขนาดไหนก็ไม่นึกเอาเอง เรื่องของเรื่องไม่ใช่อะไรหรอกแม่งก็ทำคนแบกน้ำมันย่อมเปียกน้ำอ่ะ คนคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นคนรับรับจ้างแบกน้ำจากบ่อไปใส่ตุ่มเนี่ย เวลามันเดินระหว่างทางน้ำกระชอกไปกระชอกมามันก็เปียกน้ำทั้งวันเนี่ยความหมายของผมก็คือว่า มันรับอาสาว่าเอาเงินนี่ไปทำตรงนู้นไปทำตรงนี้ตัวมันเองก็แฮปอยู่ตรงนั้นนะ คือแม่งก็ คอร์รัปคือ คือ คือแม่งโกงกินอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วก็แม่งก็อย่างนี้แหละนี่คืออัปปีมันและไอ้บลูสกายนี่ก็เหมือนกัน เอาบลูสกายออกมาปุ๊บนะบลูสกายออกมาสัมภาษณ์เอ่อไอ้ไอ้อะไรวะ ผมยังไม่แน่ใจว่าบลูสกายเนี่ยเป็นเป็นส่วนหนึ่งของของ เอ เอส ที วี ที่ฉีกออกมาหลายๆ channel แล้วแล้วเอาบลูสกายไอ้พรรคแมลงเสี้ยงมาช่อง ไม่มีความหมายแล้วครับผมจะบอกให้ มึงให้แม่งอีกอีกพันช่องถ้าไม่มีใครดูก็ไม่มีความหมาย ปัจจุบันช่วง prime time นี่ตั้งแต่หกโมงห้าโมงไปถึงเที่ยงคืนนี่ เอเชียอัปเดตนี่เขากินพื้นที่เขากินเรตติ้งไปเกือบทั้งหมด เขาสูงมากผมว่าเผลอๆสูงกว่าช่องสามเลยแต่ปัญหาของเขาก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเขามีปัญหาเพราะว่ามันมีคนติดละครยังติดละครอยู่ แล้วคนดูข่าวก็เปิดเอเชียอัปเดตทิ้งไปเลย เอเชียอัปเดตดีมากตอนนี้ทุกอย่างขอติบางรายการหลอยถ้วยจริงๆไม่ควรมีรายการพวกนี้อยู่เพราะมันไม่สามารถแล้วคุณเอารายการพวกนี้มาอยู่ตอนไหนวะ สามทุ่มครึ่งอย่างเงี้ย ผมว่ามันตลกอ่ะคุณต้องเอารายการที่เป็นสารคดีเป็นวิจัยข่าว หรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ย ผมวันหนึ่งมีโอกาสถ้าได้ไปนั่ง พ่นอยู่ในเอเชียอัปเดตผมผมอยากได้ คนที่ชื่อ น้องเอ่อเอกวรัญยูอมรปาน น้องคนนี้เหมือนกิตติสิงหาปัตย์ทุกอย่างอ่านข่าวตรงไปตรงมาไม่มีดราม่าไม่มีเสริมไม่มีแต่งนี่ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นไม่ดีคนอื่นดีหมดนะครับผู้หญิงดีหมดทุกคนนะครับแต่งตัวน้องวรัญยู เอกวรัญยูเดี๋ยวนี้แต่งตัวเรียบร้อย จำไว้นะครับว่าไอ้เล็กๆน้อยๆที่ท่านแต่งเนี่ยมันเกี่ยวพันกับ impression ของคนดู เนคไทคอน็อตน็อตคือปมน็อตเนี่ยกับคอเสื้อคุณต้องเรียบร้อยไม่ใช่เบี้ยวไปเบี้ยวมาต้องดูก่อนออกต้องมีคนจับพวกนี้ ท่านไปดูเอ่อวิธีพิธีกรของของฝรั่งเศสเวลาเขาอ่านข่าวผมดูบ่อยนะฮะ บางคนนี่หน้าตาหมาไม่แดกเลยนะ หมาไม่แดกเป็นไอ้มืดด้วยสีดำตัวดำเป็นนิโกหน้าตาไม่จืดเลยโอ้โหแต่เสื้อผ้าเขาเนี่ยเนียบสุดๆท่านไปดูดิ คือคือเสื้อผ้าเนี่ยมันคือสิ่งที่ as a whole เวลาเราดูเราเราดูป๊อกมันก็คือส่วนใหญ่ของของจอทั้งหมด พอมันแต่งตัวดีทุกอย่างเนี่ยมันพาไปหมดเลยครับมันพาทั้งระบบไปหมด คุณจะหน้าตาหล่อสุดชีวิตแบบไอ้โมงเนี่ยไอ้ไอ้ฟักมาเนี่ยแล้วคุณแต่งตัวแม่งหมาไม่แดกเนี่ยคุณออกมาปุ๊บแม่งดูคุณหลอยโทษกระจอกไปเลยคุณกลายเป็นกระจอกเพราะคุณกระจอกความน่าเชื่อถือไม่มีไม่มีเลย ผมเคยบ่นเรื่องเรื่องแต่งตัวไปแล้วก็ทางเอเชียอัปเดตเขาไม่รู้ฟังผมหรือเปล่านะ ผมบ่นไปสักสองสามวันเขาก็ปรับปรุงใหม่หมดเลยเสื้อผงเสื้อผ้าดีหมดทุกอย่างดีหมด ก็ขอชมนะว่าเขาทำได้ดีขึ้นมากดีขึ้นมากนะครับ เรื่องบางเรื่องเนี่ยนี่ขอขออย่าอย่าหาว่าผมเสือกเลยนะครับเพราะว่าผมว่าผมเสือกในสิ่งที่ดีอะ บางเรื่องตัดทิ้งต้องตัด เช่นเอ่อคือคนไทยเราเนี่ยจะชอบทำอะไรที่เวอร์ คือ อุณหภูมิเนี่ยเท่านี้คือเท่านี้สามสิบเจ็ด ต่ำสุดเอ่อต่ำสุดเอ่อสิบแปดสูงสุดสามสิบห้าคุณเขียนสิบแปด สามสิบห้าแล้วองศาเซลเซียสเขารู้ครับคุณไม่ต้องมาเขียนข้างหน้าอุณหภูมิต่ำสุดสูงสุดไม่จำเป็นครับเพราะการที่คุณเขียนแบบนั้นมากๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าคนดูเนี่ยกลายเป็นพวกปัญญาอ่อนหรือไม่จบไม่เรียนหนังสือ การที่คุณทำอะไรที่เป็นบรีฟเป็นหัวข้อสั้นๆแล้วมันเป็นการประเทืองปัญญาของคนดูคนดูก็จะปรับสภาพจิตวิญญาณวุฒิภาวะขึ้นมาเองโดยโดยอัตโนมัติทำให้เขาโกอินเตอร์ไปได้ด้วยส่วนหนึ่ง แน่นอนเขาต้องขวนขวายถ้าเขาไม่รู้เขาต้องถามเป็นคนที่รู้เฮ้ยทำไมมันสิบแปดทำไมถึงสามสิบเจ็ดก็จะมีคนอธิบายฟังว่าไอ้สิบแปดก็คือต่ำสุดไอ้สูงสุดคือสามสิบเจ็ด แล้วมันก็จะรู้กันทั้งประเทศแม้แต่ตาสีตาสาฮิก ตาสีตาสาเขาก็รู้ว่าเออไอ้นี่คือต่ำสุดสูงสุดแล้วมันก็จะเป็นการยกระดับวุฒิภาวะของคนทั้งประเทศ แต่บางครั้งเราเขียนโอ้โหละเอียดยิบเลยอุ้ยอุ้ยอย่างที่ผมเล่าไงฝรั่งเศสมันเขียนอยู่นิดเดียว โกติก คุปเดตาแค่นี้จบเลอฟิการูแล้วไอ้นี่เขียนอะไรไอ้ไทยรัฐไอ้หนังสือพิมพ์ส้นตีนไทยรัฐแม่งเขียนประมาณสามหน้ากระดาษใหญ่ๆของไทยรัฐ อ่านไปอ่านมาแม่งมีอยู่ประโยคเดียว น้ำท่วมกรุงเทพ ไม่รู้สิผม ผมดูแล้ว เอาเอาเอาเป็นว่าเขาทำได้ดีแล้วกันเอเชียอัปเดตนะทำได้ดีแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ เมื่อคืนดูเอเชียอัปเดตดูไปดูมาก็อีหลอบเดิมอีกแล้ว ใครอ๋อ เอาเอาไอ้นั่นมาเล่นอีกแล้วเอแบคโพ ผม ผมทำไมเหรอคุณคุณคุณไปขอความร่วมมือจากไอ้ไอ้ ไอ้กรมนโพกรมนหรือโคนครบาลไม่ได้ไงคุณต้องเอาเอแบคโพตลอด มันตลกดีอะไอ้โพส้นตีนเนี่ยโพเหี้ยเหี้ยเนี่ยไอ้เอแบคเนี่ย มันซื้อโดยอัปปีมาลากุลเข้าอยู่นะทั้งทั้งแท่งเลยอะ ไอ้อัปปีมาลากุลแม่งซื้อเอแบคโพ ซื้อดูสิตโพไอ้ด็อกเตอร์สุขุมเฉลยทรัพย์ไอ้กันนิกาแม่งซื้อกับไอ้อัปปีหมดเลย แล้วคุณก็ปล่อยไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งมาเป็นตัวชี้นำทีแรกก็บอกอ่านะคนเอานายกยิ่งลักษณ์หกสิบเอ็ดนะตอนนี้แม่งกลับหัวกลับหางแล้ว สรุปแล้วสถิติส้นตีนของมึงเนี่ยสติยังไงวะ อีกวันหนึ่งดีอีกวันหนึ่งแม่งพลิกหัวกลับหัวกลับหางเลยมันมีสถิติที่ไหนในโลกมันพลิกไปพลิกมาอย่างนี้ได้มันไม่มีครับ คุณไปถามไอ้แซมโบเฮก็ได้เจ้าพ่อแห่งสถิติโลกอะ ไอ้ด็อกเตอร์กานิกา ด็อกเตอร์กานิกาด็อกเตอร์สุขุม เขารู้กันทั้งนั้นแหละครับว่าคุณไปรับเงินเข้ามา แม่งคุณจะมานั่งขยันทำโพล เกี่ยวกับรัฐบาลเกี่ยวกับไอ้พรรคแมลงเสี้ยเพราะอะไรเพราะคุณไปรับเงินเข้ามาแล้วคุณเอาโพลมาชี้นำ พยายามด่ามันเข้าไปเยอะๆเลยพวกเหี้ยเนี่ย มันตลกอ่ะอ่ะเดี๋ยวหมอดูเอาโพลมาเล่นอ่ะโพลเล่นสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวกลัวคนก็จับได้เอาโพลหลบไปก่อนอ่ะเอาหมอดูมาเล่นอ่ะหมอดูเล่นไปเล่นมานายกยิ่งลักษณ์เป็นกาลกีนีนะอ่ะอยู่ไม่ได้นะบ้านน้ำท่วม พอหมอดูเล่นสักพักเลยคนนั่งเล่นปั่นไม่ขึ้นปั่นไม่ขึ้นไอ้หมอดูมันหลบไปก่อนนี่เอาพระมาแล้วพระพระเอาพระพิษณุโลกมาเอาเอ้ยพระบอกพระบอกเอ้ยผู้หญิงเป็นไม่ได้เป็นแล้วบ้านเมืองแม่งล่มจม พอพระปั่นไม่ขึ้นเอาหลบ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 ไปก่อนหลบไปก่อนแล้วเอาอะไรแบบนี้เอาอะไรมาเล่น พระเล่นไม่ขึ้นเอาอะไรมาเล่นอ่ะ พระเล่นอะไรขึ้นมาเล่นไอ้บอยลงมาเล่นเองเลยบอยกูฟังอ้าวเฮ้ยมึงไม่บอกเลยฮะมึงกูแม่งเครียดชิบหายมึงกู ดูอะไรวะดูน้ำอยู่ห้าชั่วโมงถ่ายเป็นเรื่องถ่ายจริงถ่ายไม่จริงใครจะไปรู้ ไอ้หมอแล้วมึงถามจริงๆเหอะ ไอ้ทองแดงแม่งวันเกิดทองแดงทำเค้กมาแจกหมอที่รักษาเนี่ยแล้วถ้ามึงถ่ายเป็นเรื่องจริงๆไอ้หมอพวกนั้นมันมันแดกเค้กลงถามนี่มันแดกเค้กลงนะโอ้ยแม่งแดกเค้กเค้กกันใหญ่แม่ง happy birthday ทองแดงกันใหญ่ สรุปแล้ว ทำไปทำมาไอ้ทองแดงกลายเป็นพ่อมันพ่อไอ้หมอที่ดูแลหมดเลย นะ อีกหน่อยอีกหน่อยมันทำฮวงจุ้ยไอ้ไอ้ทองแดงอยู่ตรงหน้าตึกสิบไอ้สิบหกปีไอ้ตึกชั้นสิบหกที่ที่รักษา ไอ้ทองแดงเกิดตายหาไปแม่งทำฮวงจุ้ยตรงนั้นก็ทำกงเต็กดูทำพิธีกงเต็กให้ทองแดง โอ้ยปาไปเกือบชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ตอบคำถามเลย อ่ะพอเลยนะครับ ก็แล้วก็ไอ้นักวิชาการ ตัวใหม่ๆโผล่มาเห็นไอ้คอมงคอมันไอ้คอมงคอหมวยเลยโผล่กันมาใหญ่เลยเนี่ย ไอ้สมเกียรติอ่อนวิมลมีเยอะนะครับมีเยอะเดี๋ยวท่านจะเห็นมีเยอะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายนี่ คือการสัมมนาน้ำซึ่งมันวางแผนมาไว้แล้วมาประมาณสองเดือนแล้วนะครับการสัมมนาน้ำที่จะเกิดขึ้นตอนนี้น้ำกำลังท่วมอยู่นะมันอาจจะเลื่อนไปทีแรกมันตั้งใจว่ามันจะทำสัมมนาน้ำเนี่ยต้นเดือนพฤศจิกาถึงกลางเดือน ผมว่าคงเลยสักพักพอน้ำเริ่มแห้งมันคงจัดสัมมนาน้ำเรื่องนี้ถ้ามันนอกจากว่าผมมาพูดมากจนไม่กล้าจัดแต่ผมเชื่อว่ามันจัดแล้วมันจะเอาสัมมนาน้ำเรื่องนี้เป็นตัวตั้ง ตัวตั้ง เอแบคโพ ดูสิตโพเป็นตัวตาม นะครับไอ้พระกับไอ้หมอดูเก็บไปก่อนใช้ไม่ได้ปั่นไม่ขึ้นคนไม่เชื่อเสร็จแล้วมันก็จะเอาทีวีทุกช่องทั้ง เอ เอส ที วี บูสกายอะไรของมันเนี่ย แล้วมามาปั่นกระแสแล้วสามห้าเจ็ดเก้าสามทับเข้าไปทีนึงก็รวมเป็นเป็นแก่นเป็นสารแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็ปั่นให้ประชาชนส่วนหนึ่งซึ่งไม่รู้อีโหน่อีเหน่ออกมาเดินขบวนขับไล่นายกยิ่งลักษณ์แล้วมันก็จะเอาสมทบมาจากทางใต้ของไอ้พรรคมาแรงเสี้ยมาสมทบแล้วก็เกิดเป็นกระแสขึ้นมาแล้วก็จัดการนายกยิ่งลักษณ์งานพยายามทำให้เร็วที่สุด อ่านี่ผมบอกก่อนเลยนะเฮ้ยบอดเขารู้หมดเลยนะ Banpodj เจอรี่ Banpodj เอ็น Banpodj รู้เลยนะว่าทำอะไรกันอยู่ว่า พวกเราช่วยขยายช่วยเล่าต่อเลยช่วยกันขยายช่วยกันเล่าต่อไปให้มันรู้ทั้งประเทศเฮ้ยกูรู้แล้วมึงเล่นอะไรอยู่มึงจะเล่นอะไร